วันนี้พามาวางท่อนะครับ พามาวางท่อทางน้ำไหลครับ เดี๋ยววิธีการใส่ท่อครับ เพราะท่อหนักเหลือเกินครับ วางให้แม่นๆหน่อยแล้วก็ใช้รถไถเข็นมาครับ นี่ครับ ไถดันมาฮะ โอเคครับ ก็ถือว่าใช้รถไถดันมาแล้วก็พอมันเข้าในร่องที่เราเตรียมไว้ครับ เราใช้ไม้รองพื้นไว้ครับ เพื่อให้เราขยับเขยื้อนไอตัวท่อที่มีน้ำหนักเยอะได้ง่ายครับ มันจะได้ไม่หนืดติดดินครับ เพราะมีแผ่นไม้รองอยู่ เราสามารถติดตั้งได้ง่ายมากขึ้นครับ เดี๋ยวเราวางท่อเสร็จเดี๋ยว
ถ้าไม่ใส่ไม้ ดินมันจะจมไปกับท่อ
เราก็
มันจะจมดิน
จะผสมปูนบอกผสมปูนมา
นี่ก็ผสมปูนมาเชื่อมรอยต่อ
เชื่อม เชื่อมรอยต่อตรงกลาง เพื่อที่จะให้ไม่มีรอยรั่วเวลาน้ำมา ถ้าเรา
มันไม่กัดเซาะอีก
ถ้าเราปิดเราไม่ใช้ก่อปูนก่อมันน้ำมันกัดเซาะก็อาจจะพังพัดท่ออีกตัวหนึ่งไปได้ หรือดินข้างๆอาจจะพังไปได้ครับ ครับ เร็วเหลือเกินครับ ถ้าไม่มีรถไถก็คือ คงจะไม่ไหวครับ
แรงงานดีกว่า
สองคนน่าจะยากครับเพราะท่อนี้หนักหนักมากกี่กิโลพอ
เยอะอยู่
เยอะอยู่นะ
น่าจะหลายน่าจะเป็นร้อยมั้ง
หนักใช้ได้ครับ
หนักอยู่
นี่ก็วางแป๊บเดียวครับ กลิ้งมาให้ตรงรูแล้วก็ใช้รถไถดันมาครับ ครับเดี๋ยวนี่ก็ถือว่าเกือบนี้แล้วครับ
ลงขาดอีกนิดนึง
อีกนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเชื่อมซีเมนต์ครับ แล้วก็ฝัง ขุดดินกลบก็ถือว่าจบพิธี โอเคครับ เสร็จไปแล้วครับ อีกหนึ่งจุดครับ ของเรามาทำวันนี้ก็หลายจุดอยู่เหมือนกันครับ 3-4 จุด เมื่อเช้าก็ชนวางท่อแล้วก็ฉาบตรงกลางไปแล้วครับ ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูตรงกลาง เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกันครับว่าวางประกบกันแล้วก็ใช้ปูนครับประสานระหว่างสองท่อครับ ตรงช่องข้อต่อพอดีครับ เพื่อที่จะปิดช่องว่างระหว่างท่อกับท่อครับ ที่น้ำมันจะอาจจะซึมได้และทำให้มันเซาะเซาะเซาะจนทำให้แบบคันนาอาจจะพังอีกก็ได้ครับ นี่ครับ
ไปจุดนู้น
วางเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้มองทะลุออกไปครับ นี่ครับ ทางน้ำไหล ท่อระบายน้ำของเราเสร็จสิ้นพิธีไปอันหนึ่ง
ท่อ40เซน
ท่อ 40 เซนกำลังสวยครับประมาณนี้ นี่ครับอีกจุดหนึ่งครับที่เราวางท่อประกบกันแล้ว มันจะมีช่วงต่อกันระหว่างท่อกับท่อครับ แต่ตอนนี้เราใช้ปูนนะครับ ผสมกับทรายครับ มาทำการฉาบประสานระหว่างช่องกลางทำให้มันไม่ต้องมีรอยต่อน้ำเวลาน้ำมันไหลออกมามันก็ไม่มีช่องว่างในการน้ำซึมน้ำไหลออกมาทำให้กัดเซาะจนทำให้แบบท่อระบายน้ำของเราอาจจะพังลงไปอีกได้ครับเพราะว่าน้ำเวลาน้ำมันมามันส่วนใหญ่น้ำแถวนี้มาตอนกลางคืนครับ มาแล้วมามหาศาลมาจากฝั่งนู้นเลยครับ จากสวนจากโคกฝั่งที่สูงสูงตรงนั้นนะครับก็ไหลมารวมกันออกในช่องทางน้ำของเราทางเดินน้ำแล้วน้ำปีนี้มาหนักมากครับ เราเตรียมการไม่ทันคันนาเราหักไป 2-3 จุดครับเราต้องการแก้ไขครับ นี่ก็คือวางท่อระบายน้ำเพื่อที่จะจัดการกับน้ำควบคุมน้ำอะไรต่างๆให้ได้ครับนี่ครับวิธีการประมาณนี้ครับโอเคครับเรียบร้อยครับอีกจุดหนึ่งได้เหงื่อครับ <laughs> สวยงามฝังเสร็จแล้วนี่ครับผู้จัดการนายืนคุมอยู่ครับต้องได้สวดทรงอย่างที่ต้องการนี่ครับปูตกแต่งอยู่ครับฝั่งนี้ตกแต่งเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาจะประมาณนี้ครับสวยงามครับโอเคครับครับเดี๋ยวนี่เราจะมาวางท่ออีกจุดหนึ่งนะครับเป็นท่อใหญ่ครับตรงนี้เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่การขุดเพื่อวางท่อกันเลยครับว่าระยะมาพอใส่ท่อก็เริ่มลงมือขุดเลยครับนี่พ่อเริ่มลงมือขุดแล้วครับนี่เราก็ขุดไปเรื่อยๆครับขุดแล้วก็แต่งเขาเรียกว่าแต่งช่องวางนี้ให้มันพอดีกับท่อครับให้มันวางท่อง่ายแล้วก็ต่อท่อสองท่อนให้ง่ายครับแล้วก็ใช้ปูนประสานเหมือนเดิมครับ
นานี้ใช้
จริงๆนานี้เราวางท่อไปแล้วที่เราเสร็จไปวางเสร็จเมื่อเช้าครับเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูคือวางไปจุดหนึ่งแล้วล่ะครับแล้วก็มีท่อ PVC เล็กเพื่อระบายน้ำอีกจุดหนึ่งตรงนี้ครับ
4 นิ้ว
ประมาณ4 นิ้วเนี่ยจุดนี้ครับทำไมเราต้องจริงๆแล้วนาเนี่ยครับเป็นนายาวแนวขวางจากสองนานี้ครับคือทุกๆปีนานี้จะเป็นนาที่รองรับน้ำที่ไหลทะลักมาจากทุกทิศทุกทางครับแล้วก็สุดท้ายแล้วคันนาขนาดคันนาใหญ่ขนาดนี้ยังต้านทานน้ำไม่อยู่ครับก็หักทุกปีครับที่เมื่อเช้าที่เราเห็นคลิปก่อนหน้านี้ที่เราไปดึงเอาท่อออกตรงนั้นก็คือร่องรอยความเสียหายจากน้ำที่มันทะลักเข้ามาแล้วมันคันนาพวกนี้มันเอาไม่อยู่ครับเราจำเป็นต้องมีท่อหลายๆจุดเพื่อที่ระบายแล้วให้แน่ใจว่าพอถึงฤดูกาลที่เราทำนาเข้าไปแล้วครับพอข้าวมันเตรียมตัวที่มันต้องการน้ำพอมันโตมาแล้วสักพักหนึ่งต้องการน้ำแล้วถ้าน้ำมันมาแล้วถ้าน้ำมันระบายไม่ทันหรือระบายรับรองรับไม่ไหวคันนามันก็จะไม่มีน้ำกักขังเพื่อให้ข้าวเราเจริญเติบโตและเหมาะสมกับไอ้ช่วงเวลานั้นๆได้ครับ นี่ครับ ก็ขุดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวผมก็จะไปช่วยพ่อขุด แล้วก็ตกแต่งให้วางท่อได้ก็ประสานด้วยปูนนะปล่อยให้ปูนแห้งสักพักหนึ่งก็มากลบ กลบก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธี
อันนี้มดแดงอีกฮะ
<laughs> พ่อบอกว่า
ปุรมดแดงอีก
เจอบุรครับก็คือรังมดแดงครับแหมโชคดีจริง ๆ ครับทำงานยากขึ้นกว่าเดิมอีกแล้ว
ที่อื่นเยอะแยะไป
มดไฟบ่
โอ้โห
มดคันไฟเขาเรียกว่ามดคันไฟ นี่ครับ โอเคครับ เจอกันครับ